สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทอง time frame day จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงตามคาดการณ์ค่ะ เพราะว่าในส่วนของเฟดเมื่อคืนค่ะ เทต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในช่วงของตลาดนะคะอเมริกาก็มีการเทขาย เพราะว่ากราฟไม่สามารถสร้าง high ใหม่ได้ และมีการ sideway จึงมีการกดราคาลงแล้วเป็น pattern head and shoulder นะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะเฟดเมื่อคืนตอนตี2ค่ะเทขายอย่างแรงแล้วก็ทะลุ area แนวรับมาได้นะคะ จนมาถึง area แนวรับล่าง ต้องบอกว่าเมื่อวานนะคะ วิ่งเยอะมากๆเลยประมาณ 7,000 จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของวันนี้เลือกเทรดหน้าอะไร ชัดเจนเลือกเทรดหน้า sell นะคะ เพราะว่าในส่วนของ day ทำท่าเป็นตัว M นะ 1 2 นี่ M นะคะ ไม่ใช่ sideway แล้วนะ ตอนแรกถ้าอยู่ตรงนี้คือ sideway แล้วดันราคาขึ้น ถ้าสมมติว่าเบรกราคาตรงนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นว่าโอเคนั้นดันราคาขึ้นตามเทรนแต่ปรากฏว่านี่น้องเลือกกลับตัวนะคะ เป็นตัว M ชัดเจนใน day นะ ดังนั้นแผนการเทรดวันนี้จึงต้องเลือกเทรดหน้า sell ค่ะ ไม่ตรงจะแค่ไม่ได้เทรดเพราะว่าถามว่าชนรับไหมชน ชนในส่วนของชุดแท่งเทียน หรือว่ากลุ่มแท่งเทียน แต่ว่าประเด็นก็คือแท่งเทียนบอกว่ามีแรง sell นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดู H4 กันค่ะ H4 นะคะไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านได้ค่ะ มีการกดราคาลงนะคะ และ H4 สังเกตดีๆนะ H4 เนี่ยเป็นตัว M เลยนะคะ แล้วก็วันนี้แนวรับของเขาถ้าทะลุชุดนี้ได้ก็จะลงมาต่อ ถ้าทะลุนะคะในส่วนของราคาประมาณ 60 แล้วก็จะไป 50 นะคะ 2560 2550 นะ ไปดูในส่วนของ time frame H1 ค่ะ time frame H1 โค้ชแพมมองว่าวันนี้ถ้ากราฟนะคะไม่ได้สูงกว่านี้ ก็จะมีโอกาสดันราคาลงนะคะ ขอเช็ค H1 นิดนึงค่ะนะคะ H4 ค่ะ มันจะมีราคาโซนแนวต้านอยู่ตรงนี้นะ H4 จะมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ค่ะ คือเขามีการมาเบรกที่ชุด area นี้ แล้ววันนี้ถ้าสมมติว่ากรณีถ้ากราฟลงไปได้แล้วนะคะ ถ้าขึ้นมาปุ๊บแถวนี้จะเป็นโซนแนวต้าน และวันนี้ถ้าไม่ยืนเหนือต้านเนี้ยจะมีโอกาสลงนะคะ นี่คือโซนแนวต้านของกราฟทองวันนี้ ก็แพมมองว่าถ้าวันนี้ถ้าสมมติว่ามาแค่จุดแรกก็จะมีโอกาสลงได้ดีนะ แสดงว่าตลาดก็จะเห็นด้วยทุกตลาดเราก็จะมีการขายนะคะ ดังนั้นเวลากราฟเข้าโซนแนวต้านนี้ก็รอรอแผนการ sell นะคะ มี 2 จุดนี้นะคะสำหรับกราฟทองอ่ะอย่างที่บอกว่าในต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แพมพูดถึงเรื่อง pattern ใน time frame day ว่าจะมีลักษณะของ2 pattern อันนี้นะคะในเมื่อคืนซูมเนี่ยก็แพมบอกลูกศิษย์ที่อยู่ยุโรปกับอเมริกาว่าเนี่ยนะรอเล่นแผนเนี้ยโอ้โหเป๊ะมากเลยยินดีกับทุกคนนะคะยังคิดถึงหน้าเทรดเดอร์หรือหน้า VIP หน้าลูกศิษย์ที่อยู่ในคลาสซูมว่าโค้ชแพมได้บอกไว้ว่านะถ้ากราฟ H4 เป็นแบบนี้เดี๋ยวรอ H1 เป็นแบบนี้นะโอ้โหสวยมากเลยนะกำไรสดใส แต่ถ้าใครไม่ได้ออเดอร์ก็ไม่เป็นไรนะจงขอบคุณวิชาความรู้ที่คุณมีติดตัวและวิชาที่โค้ชแพมมอบให้คุณนั้นนะคะสามารถทำเงินได้จริงๆ ขอให้ทุกคนนะตั้งใจเรียนรู้ฝึกฝนวันนี้ถึงแม้ไม่ได้กำไรแต่สิ่งสำคัญคือประสบการณ์และความรู้และคุณจะได้ confirm ว่าสิ่งที่คุณรู้มันใช่และสามารถทำกำไรได้จริงนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของ time frame day นะคะ ซึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าคือน้องขึ้นไป test นะคะ ปรากฏว่าตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ตอนนี้ทะลุมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่มีการหลุดแล้วนะ เพราะตอนเมื่อวัน 2 วันเนี่ยยังอยู่ท่านี้อยู่ แต่ตอนนี้หลุดแล้วค่ะ เมื่อหลุดแบบนี้แล้วนะคะ กราฟก็อาจจะมีการโยกเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะ take ตัวแล้วก็ลงต่อนะคะ นี่คือ pattern การหลุดนะ ตอนแรกก็แพมยังคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก็จะมาแบบนี้แล้วก็ดันราคาขึ้นไปฝั่งด้านบนหรือไม่ แต่ไม่ใช่นะ ฝั่งนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ฝั่งนี้นะในส่วนของ time frame day นะคะ โอเค แล้วเราไปดูในส่วนของกราฟกันค่ะใน day เดี๋ยวคุณจะได้เห็นใน day นะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปแบบแบบนี้เลย และเป้าหมายนะ วันนี้ถ้าทะลุได้นะโค้ชแพมมองว่านะคะ นะ60 แล้วก็ราคา low เดิมนะ ราคา low เดิมประมาณสัก 34 2534 2530 โซนเนี้ยก็จะเป็นแนวรับ แต่ก่อนที่จะมาอาจจะมีโยกมีอะไรอยู่นะคะ โอเคนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ รอแผนการเทรดหน้า sell คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั่วโลก และวันนี้เป็นการเข้าเรียนซูมนะคะ เป็นวันที่ 3 ของสัปดาห์นี้นะคะสำหรับใครที่จะเข้าคลาสซูมก็สอบถามได้กับทีมงาน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราคาวันละ 399 บาทซื้อบัตรนะคะ แล้วกรณีใครที่นะคะซื้อบัตรครั้งแรกได้ฟรี 1 วันนะ ซื้อ 1 วันได้ฟรี 1 วัน และมีโปรโมชั่นซื้อ 10 วันแถม 2 วันได้เป็น 12 วันนะคะอยู่ที่ว่าท่านจะอยู่เงื่อนไขนะคะเป็นลูกศิษย์นะคะเงื่อนไขตรงไหนเช่นอยู่กรุ๊ปไลน์ต่อ IB Code ได้ราคา 399 บาท แล้วก็อยู่กรุ๊ปไลน์ไม่ได้ต่อ IB อยู่ที่ราคา 450 บาทนะคะแล้วถ้าอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่กรุ๊ปไลน์ก็อยู่ที่ราคา 499 บาทต่อวัน และถ้าอยู่ข้างนอกไม่ได้ต่อ IB Code และไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์ก็อยู่ที่ราคา 599 บาทต่อวันนะคะในการซื้อบัตรนะคะเข้าไปเรียนรู้นะคะอัปเดตเทคนิครวมทั้งถ้าตรงระบบการเทรดโค้ชแพมก็จะมีการเข้าทำกำไรด้วยนะคะดังนั้นเรื่องนี้สำคัญมากการอ่านกราฟหน้างานและประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดนี้นะโดยมีครูมีโค้ชช่วยแนะนำให้คุณจะสามารถทำให้คุณเข้าใจและสามารถทำกำไรได้ และโค้ชแพมมี limit ในการซื้อซูมด้วยนะคะห้ามซื้อเกิน 50 วันนะคะสำหรับใครที่จะซื้อซูมเพิ่มวันนี้ยังเป็นราคานี้นะคะเดือนนี้ยังเป็นราคานี้นะคะสำหรับใครอยากสะสมซูมนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและสำหรับใครที่ต้องการเรียนเจอตัวกับโค้ชแพมก็จะมี จุดเข้าทำกำไรรอบละล้านเรียนวันที่ 26-27 มกรานะคะสามารถลงทะเบียนได้ในราคา 59,000 ใช้โบรกเกอร์เองในต่อ IB Code ลด 10% และใครอยากเรียนเริ่มต้นพื้นฐานจะมีเรียนซูมรุ่น 4 ค่ะเรียนวันที่ 16-17 มกรานะคะสามารถลงทะเบียนได้สอบถามรายละเอียดได้นะที่โค้ชฐนโรจน์แล้วก็ทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ